ชาวบ้านก็ได้มาจุดธูปขอโชคขอลาภ
ขอโชคขอลาภ
ตามระเบียบครับเดี๋ยวโชคลาภไว้ทีหลังนะครับ ตอนนี้ฝากกดติดตามพ่อเหนือพารวยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์โชคแชร์ลาภให้ญาติพี่น้องด้วยนะครับ แชร์โชคแชร์ลาภให้ญาติ
ครับกล้องยังไม่เห็นมาเลยเนี่ยเจ้าของพื้นที่
ที่เขาบอกว่าขุดลงไปประมาณนะครับ แต่ตอนนี้คนที่ขุดเจอไม่อยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะลงไปเป็นคลิป
ลงเลยครับลงเลย
โทษครับ
โบราณครับ
โบราณนี่หา
ที่ ในพื้นที่ เขตแดนระหว่างบ้านสังแกบ้านโนนถอน และก็บ้าน
สนวนอำปึน
สนวนอำปึนนะครับนะสามเขตติดต่อกัน มาเจออยู่กลาง ชาวบ้านมาขุดกระปู มาหาขุดกระปูแล้วมาเจอ
รูปได้ไหมนี่ จับได้ไหม
เห็นเลขบอก
ฮือฮาครับฮือฮามา ฮือฮามากครับ หลังมาเรื่อยๆครับ และทางชรบก็ได้มา เฝ้าพื้นที่นะครับ เพื่อรอกรมศิลปากร
ไหลสดเลย
เพื่อรอกรมศิลป์มาตรวจสอบ
ไม่ได้จูเลยตึ๊จูเลยตอน บางอ้อยเรื่องให้ฟังไทยประมาณเรื่องให้ฟังไทยประมาณ
ไปดูโชว์เลยนะครับ เขาไม่ให้จับครับเขาไม่ให้จับ
ผมมาอยู่นี่32 ปี
ครับ ลักษณะลายนะครับ
หาไม่มีอ่ะ หายาก
นั่นแหละมันนี่มันเล็กตัวนี้เลยเนี่ยโบราณ
อุ้ยไม่มีธรรมดาเกิดมา มันเป็นกี่ร้อยปีแล้วตั้งแต่นั้นมันจะลายทำทุกวันนี้เนาะไม่ได้แล้ว ไปหมด
ติดตามกดแชร์ด้วยเด้อเข้ามาดูแล้วก็กดแชร์ด้วย
นี่แหละ ปูนี่แหละของนานี่แหละ
แค่ รูเดียวก็เจอแล้วเจอเป็น
อยู่ที่เดียว16เลยอ่ะ
ทางชาวบ้านเขามาดูไว้นะครับ
เดียวเลย
ครับ แคปหน้าจอนะครับ แล้วแต่ดวงใครดูเห็นตัวไหนนะครับ นี่คือเจ้าของนาเขาจุดไว้ ขอโชคไว้
451 หมุนมาเมื่อกี้นะ
โอ้ ลอตเตอรี่มาแล้ว ลอตเตอรี่มาแล้ว ไปแย่งกันเลย
เขาเสี่ยงโชคไว้นะ แคปหน้าจอไว้นะครับ
นี่ไม่ตะกร้อ
แคปหน้าจอไว้นะครับ
นี่เนี่ย แต่อันนี้เรื่องเกะเด้อ นี่มันใช่โน่นๆ นี่
นี่เลข
นี่นอนๆ นี่
เฮ้ย
เนี่ยอาจารย์เร่งเอาสูตรนี่นะ เลยอาจารย์รู้
แต่โอ้ย คนเคยหนึ่งคนเคยนี่จะมาเชง
เรื่องของได้คุณยานะวันนี้ โอ้โห
นี่แซ่ตะลือ นี่แซ่ตะพัง